ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องพิมพา ชาแนลนะครับ พาพี่น้องชมนะครับ พญาว่านนะครับ ซึ่งพญาว่านชนิดนี้นะครับ ก็เป็นพญาว่านที่แท้จริงละครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านะครับ กบิลว่าน ส่วนต้นนะครับก็จะเป็นสีเขียวละครับ ใบก็สีเขียวอ่อนนะครับ หัวของว่านนะครับก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ มีกลิ่นหอมคล้ายใบเตยละครับ เรื่องพุทธคุณนะครับ ก็จะคุ้มครองว่านทุกชนิดละครับ ซึ่งพญาว่านชนิดนี้นะครับ หากว่าพกพาติดตัวนะครับ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย ในเมื่อแต่โบราณนะครับ คนกุลานะครับ ก็พกพาติดตัวเป็นนายฮ้อยควายนะครับ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อยู่ยงคงกระพันชาตรี เวลาเกิดฉุกเฉินนะครับ ก็สามารถกำบังกายได้นะครับ ซึ่งพญาว่านชนิดนี้ก็น้อยคนละครับที่จะค้นพบ เพราะว่าพญาว่านชนิดนี้นะครับ คนโบราณผู้ใดได้ครอบครองแล้วนะครับ เพิ่นก็จะบ่แบ่งปันให้ไผละครับ ฉะนั้นนะครับ ทางช่องพิมพา ชาแนล ก็ถ่ายทำคลิปให้พี่น้องชมนะครับ ลักษณะของว่าน ต้นว่านหรือว่าใบว่านล่ะครับ ว่านชนิดนี้นะครับ ก็มาจากกุลาล่ะครับ ทางช่องพิมพา ชาแนล ก็สืบทอดกันมาชั่วอายุคนหลายอายุคนล่ะครับพี่น้อง ฉะนั้นหากว่านะครับ พี่น้องต้องการนะครับ หรือว่าอยากเอาไปศึกษานะครับ จากทางช่องพิมพา ชาแนล ก็มีแบ่งปันให้พี่น้องล่ะครับ แหน่งละ 1,000 บาทนะครับ หากว่าต้องการนะครับ ก็ประสานเข้ามาได้นะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางช่องพิมพา ชาแนล ก็ถ่ายทำให้พี่น้องชมเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ